วันนี้การงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณหนึ่งรับผิดชอบจะราบรื่นหากมีปัญหาก็จะแก้ไขผ่านไปได้ด้วยดีนะครับและคนรักก็จะเข้ามาทำให้คุณหนึ่งนั้นสบายอกสบายใจขึ้นไม่ได้สร้างปัญหาอะไรรวมถึงมีโอกาสที่จะได้โชคลาภของขวัญของฝากลาภปากลาภลอยของที่อยากได้ก็จะได้ในวันนี้หรือมีเรื่องราวโชคดีเกิดขึ้นในวันนี้เช่นเดียวกันทำให้ถือว่าวันนี้เป็นวันสบายๆวันหนึ่งของคุณหนึ่งเลยครับถ้าคุณหนึ่งปล่อยวางเรื่องที่กังวลใจไปได้ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีมากของคุณหนึ่งเลยครับ วันนี้คุณสองจะมีปัญหากับคนรักที่ทำให้คุณสองนั้นไม่ค่อยสบายใจหงุดหงิดมีเรื่องให้ต้องบ่นหากโสดความเหงาจะเล่นงานได้ครับและการงานธุรกิจงานที่คุณสองรับผิดชอบก็จะมีปัญหาเช่นเดียวกันไม่ราบรื่นมีอุปสรรคให้ต้องแก้ไขทำให้หงุดหงิดรวมถึงมีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นในวันนี้ทำให้เหนื่อยใจเบื่อและท้อใจได้ครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูใส่เครื่องประดับแดงส้มชมพูใส่น้ำหอมที่สบายใจใส่แหวนนิ้วชี้นิ้วกลางนำเกลือวางบนโต๊ะทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้บริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าเข้ามาทำให้คุณสามนั้นมีกำลังใจสบายใจและการงานธุรกิจงานที่รับผิดชอบก็จะราบรื่นไร้อุปสรรคไร้ปัญหาหากมีปัญหาก็จะแก้ไขผ่านไปได้ด้วยดีรวมถึงคนรักก็จะเข้ามาทำให้สบายอกสบายใจหรือไม่ได้สร้างปัญหาอะไรส่วนคนโสดก็จะทำใจได้ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณสามเลยล่ะครับ วันนี้คุณสี่จะมีปัญหากับบริวารคนรักลูกหลานลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าเข้ามาทำให้เหนื่อยใจเบื่อหน่ายท้อใจหงุดหงิดและการงานธุรกิจงานที่รับผิดชอบก็จะไม่ราบรื่นมีอุปสรรคเข้ามาให้ต้องแก้ไขรวมถึงคนรักก็จะนำปัญหาหรือสร้างปัญหามาให้หากคนโสดความเหงาก็จะเข้ามาเยือนในใจคุณสี่ขอให้ดูแลจิตใจดีๆนะครับเคล็ดลับครับคุณสี่ใส่เสื้อสีเหลืองดำใส่เครื่องประดับสีเหลืองหรือดำใส่น้ำหอมที่มั่นอกมั่นใจใส่แหวนนิ้วชี้นิ้วกลางนำเกลือวางบนโต๊ะทำงานช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณห้าจะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้างคนรอบกายโดยเฉพาะกับบริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าแต่ก็จะมีเสียงหัวเราะมีเรื่องพูดคุยสนุกสนานและบางท่านก็อาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้วันนี้ของคุณห้านั้นเป็นวันที่ดีวันที่สบายใจวันหนึ่งเลยครับ วันนี้คุณหกจะวุ่นวายมากๆกับคนรอบข้างคนรอบกายโดยเฉพาะกับลูกน้องลูกหลานคนรักหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าเข้ามาทำให้คุณหกนั้นเบื่อหน่ายท้อใจหงุดหงิดบางท่านอาจจะโกรธโมโหเอาได้เลยล่ะครับขอให้ดูแลจิตใจดีๆนะครับอารมณ์ไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่เคล็ดลับครับคุณหกใส่เสื้อสีขาวหรือเครื่องประดับเงินเงินทองทองใส่น้ำหอมที่มั่นอกมั่นใจใส่แหวนนิ้วชี้ช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณเจ็ดวุ่นวายเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้างคนรอบกายโดยเฉพาะกับผู้ใหญ่เจ้านายคนรักพ่อแม่คนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเข้ามาทำให้สบายอกสบายใจสนับสนุนมีเสียงหัวเราะหรือมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้วันนี้มีความสบายใจดีถือว่าเป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณเจ็ดเลยล่ะครับ วันนี้ผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเข้ามาทำให้คุณแปดนั้นเบื่อหน่ายท้อใจและวุ่นวายมากๆกับคนรอบข้างคนรอบกายทำให้วุ่นวายเหนื่อยหน่ายหงุดหงิดและบางท่านอาจจะมีเรื่องการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องขอให้ระมัดระวังดีๆนะครับเคล็ดลับครับคุณแปดใส่เสื้อสีเหลืองหรือดำใส่เครื่องประดับดำหรือเหลืองใส่น้ำหอมที่มั่นใจใส่แหวนนิ้วก้อยช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณก้าวมีโอกาสจะได้โชคลาภลาภปากลาภลอยของขวัญของกำนันหรือของที่อยากได้ก็จะได้ในวันนี้หรือเรื่องราวโชคดีในวันนี้อาจจะมีเรื่องผู้ใหญ่คนรักเจ้านายพ่อแม่คนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือหรือมีของฝากขนมหรืออาหารการกินที่เข้ามาเกี่ยวข้องทำให้มีเสียงหัวเราะมีเรื่องพูดคุยหากวันนี้ปล่อยวางในเรื่องความคิดในใจได้ก็จะทำให้วันนี้เป็นวันที่ดีมากวันหนึ่งสำหรับคุณก้าวเลยล่ะครับ วันนี้คุณศูนย์จะมีโอกาสเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหาย หรือเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นในวันนี้ ขอให้ระมัดระวังดีๆ รวมถึงมีผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่า หรือตำแหน่งมากกว่า เข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ไม่สบายใจเหนื่อยใจท้อแท้หงุดหงิดได้ ขอให้ระมัดระวังดีๆนะครับคุณศูนย์เคล็ดลับครับ ใส่เสื้อสีขาวเครื่องประดับสีเงินเงินทองทองใส่น้ำหอมที่มั่นใจ ใส่แหวนนิ้วนางนำเกลือวางบนโต๊ะทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ